สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง mod กันนะครับ อย่างแรกนะครับ mod ที่เราที่ต้องเตรียมลง mod ก็คือ Minecraft Forge นั่นเองนะครับ Minecraft Forge นี่ครับ เห็นภาพนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์โหลดไว้ใต้ล่าง description นะครับ แล้วก็นี่ครับ มันจะมีให้ดาวน์โหลด Minecraft Forge แต่ละรุ่นนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดมาแวบแล้วก็โฮโฮโฮมาเฮาเวรกรรม แล้วก็รอมา รอจนกว่ามันจะมา ก็จะมันจะมา ไม่ใช่ละ โอเค รอรอรอมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันปิดมันไป รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาทางนี้นะครับ นะครับ ขึ้นมาทางนี้ครับ ให้เราเปิดไฟล์ขึ้นมา พิมพ์ add data นะครับ แต่ผมขี้เกียจพิมพ์ ผมก็เลยกดตรงนี้เอา แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ Minecraft อย่างแรกเข้าไปในที่ bin กดที่ขวา เลือกตรงนี้ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ Minecraft Forge ขึ้นมา ก็เปิดทางนี้ไป แล้วก็ Shift เอ้ย A แปะเข้าให้มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดโอเคไป ให้เราทำการลบไฟล์ตัวนี้ออกนะครับ ลบแม่งโอเคเราก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ปิดไปนะครับ และให้เลือก mod นะครับ แต่ผมมี mod แล้วนะครับ ก็เลยไม่เอานะครับ mod บานเลยว้า ก็ลองเข้ามาครับกัน เออ นี่ กดไป ไม่มีใครเห็นตัวกูหรอกนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็รอไป ชาตินี้มันจะมาไหมเนี่ยฮะก็วิธีการลง mod ก็มีแค่นี้นะครับ mod มันก็จะขึ้นมานะครับ แต่ mod ผมโคตรเยอะเลยครับ มันก็เลยขึ้นช้า ช้าโคตรๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย